โปรโมชั่นซีรีส์รุ่น L ฟรีดาวน์ฟรีดอกเบี้ย 0% 18 เดือน ฟรีค่าบำรุงรักษาให้ทั้งหมด 2 ปี คูปองส่วนลดค่าอะไหล่ให้สูงสุด 15,000 ค่ะ วันนี้เซลล์น้ำคูโบต้าชัยภูมิจะพาทุกคนมาทำความรู้จักรุ่น L Series ของคูโบต้ากันนะคะ ว่าแต่ละรุ่นทำงานยังไงบ้างรุ่น L Series ของเราก็จะมีรุ่น L32 รุ่น L40 แล้วก็รุ่น L50 นะคะ แต่ละรุ่นมีโปรโมชั่นยังไง เดี๋ยวเซลล์น้ำจะพาไปทำความรู้จักกันค่ะสำหรับรุ่น L32 ของเราตอนนี้ก็จะเหมาะกับกลุ่มเกษตรกรที่ทำการเกษตรก่อนในครอบครัวของตัวเองเนาะค่ะเนาะแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงก็จะมีผานบุกเบิกผานพรวนแล้วก็โรตารี่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องพ่นยานะคะ สินค้าของเราก็จะมีรับประกัน 2 ปีนะคะ รุ่น L40 ของเราค่ะ ตัวนี้ก็จะเน้นไปกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มไร่มันแล้วก็นาข้าวนะคะ ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายเหมือนกันค่ะ มีได้ทั้งผานบุกเบิกผานพรวนแล้วก็เครื่องปั่นนะคะเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะก็จะเป็นเครื่องปลูกมันนะคะสำหรับลูกค้าที่เน้นการปลูกมันเป็นหลักเลยค่ะสำหรับรุ่น L50 ของเราตอนนี้ก็จะเน้นไปกลุ่มลูกค้าไร่อ้อยนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลาย ก็จะเป็นเครื่องปลูกอ้อย แล้วก็ยังเสริมเป็นเครื่องคีบอ้อยเข้ามาด้วยนะคะ และก็ยังไม่พอค่ะ ตัวนี้ก็จะเน้นไปทางกลุ่มลูกค้านาข้าวด้วย อุปกรณ์ต่อพ่วงก็จะเป็นผานพรวน แล้วก็โรตารี่ ตัวนี้ค่ะสำคัญค่ะเครื่องอัดฟางค่ะ ตัวนี้เป็นที่ต้องการมากเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ หลังเก็บเกี่ยวก็รีบเข้ามาจองหน่อยนะคะ ตอนนี้มีจำนวนจำกัดค่ะสำหรับโปรโมชั่นซีรีส์รุ่น L ที่กล่าวมาทั้งหมด 3 รุ่นนี้นะคะ ทางคูโบต้าชัยภูมิจัดโปรฟรีดาวน์ให้ทั้งหมดทั้ง 3 รุ่นเลยเลยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ทางเลือก ทางเลือกที่ 1 ก็คือเป็นกลุ่มลูกค้าที่ต้องการฟรีดาวน์นะคะ ทางเลือกที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ต้องการวางดาวน์เพิ่ม เราก็จะมีโปรแกรมฟรีดอกเบี้ย 0% 18 เดือน เพื่อที่จะทำให้ค่างวดผ่อนสบายขึ้นถูกลงด้วยค่ะ ทางเลือกที่ 3สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการจุกจิกเรื่องค่าบำรุงรักษาทางคูโบต้าชัยภูมิก็จะมีแพ็กเกจฟรีค่าบำรุงรักษาให้ทั้งหมด 2 ปี แล้วก็จะมีคูปองส่วนลดค่าอะไหล่ให้สูงสุด 15,000 ค่ะ ถ้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นของคูโบต้าชัยภูมิ ลูกค้าสามารถติดต่อมาทางช่องทางเพจคูโบต้าชัยภูมิ แล้วก็คูโบต้าทุกๆ สาขาที่อยู่ชัยภูมิได้เลยนะคะ รีบๆติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ